รถสิมาขนข้าวติดหล่มครับ ติดขี้ตม ยู้สามรอบแล้วครับ รอบที่สี่บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวสิเอารถเกี่ยวข้าวมาลากครับ ตอนนี้ก็เอารถเกี่ยวข้าวข้ามมาข้างหน้าก่อนครับ มาลากครับ ทางขึ้นก็จะแคบจักหน่อยครับ ลุ้นรถเกี่ยวข้าวเบียดกับรถไอ้ขนข้าวครับ เอ้า พ้นแล้วครับ พ่วงลวดสลิง ลากครับบัดนี้ ไปแล้วครับ ลากแล้วครับ โอ้ แฮงขนาดเลยครับ ข้าวเต็มรถเด้ครับนะ เต็มรถเกี่ยวข้าวเลยครับ นี่นะครับ ติดช่วงนี้แหละครับ ยู้สามเทื่อแล้ว ว่าสิลงมาขนข้าว บ่ได้ขนข้าวครับ ติดก่อน พุ้นละครับ ลากขึ้นไปทางเทิงพุ้นละครับ ใกล้สิหวิดแล้วครับนี่ พ้นแล้วครับ พ้นหม่องติดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ